เออมาแล้ว
เฮ้ยนี่ ก็คือโดนพนักงานสาขาเนี้ยหลอกว่าให้ซื้ออยากได้คิตตี้หายหนีหน้าคนหลอก จริงๆมีอีกคนนึง ต้องเป็นคิตตี้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่คิตตี้ก็คือน้อยเป้าหมายคือคิตตี้เท่านั้น คนนี้นะคะ บอกว่าเป็นคิตตี้นี่คนหลอกอยู่นี่เดินมาแล้ว เนี่ยไขลานได้ด้วยนะ เนี่ยคิตตี้น่ารัก ก็เลยโดนตก
น่ารัก
เลย
โอ้ย
ยัง
เสียว
เดี๋ยวเห็น
เออ
อะไรยังไม่เห็นทำไมรู้สึกใจคอไม่ดีเลย เห็นยัง
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
What เอายัง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามโต๊ะเห็นไหมล่ะ
ตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยคิตตี้เย้ดีใจอ่ะ
เลิศ
ฉันบอกแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะ
<laughs> จ้า
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
เสือจ้า
คุณพลอยแฟชั่นไอแลนด์ชั้นสามมาเลยจัดน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูมันขายร้านได้
พนักงานแม่นมาก
สุดยอด
เดา
ท็อปทอยนะคะ ควรขึ้นค่าตัวให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว
ขอ
อันนี้วิ่งกว่า
เฮ้ย เฮ้ย นี
วิ่งแล้ว
่น่ารักมาก ตามตามกันได้นะจ๊ะคอฮาโลวีน
ซินนามอน
แต่ว่าเลยฮาโลวีนแล้วไม่เป็นไรหรอก